วันนี้หนึ่งอัยราจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสายมูเตลูทุกท่านไปมูกันที่วัดพระองค์ธมจังหวัดเสียมเรียบประเทศกัมพูชา ศาสนสถาน ที่ขึ้นชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ใน กัมพูชานะครับ วัดพระองค์ธม บน พนมกุเลนแห่งนี้มีมานานหลายพันปีแล้วนะครับ นะที่เห็นอยู่นี้เป็นพระพุทธรูปแกะสลักใหม่นะครับแต่เนื้อหาใจความสำคัญก็คือพระพุทธรูปแกะสลักหิน ปางไสยาที่มีมาเป็นพันๆปีแกะด้วยก้อนหินก้อนเดียวนะครับดูเอาเองแล้วกันนะครับว่าในแต่ละวันเนี่ยสายมูเตลูไม่ว่าจะเป็นคนกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นคนไทยนี่ครับคนจีนคนไต้หวันคนมาเลเซียคนฮ่องกง ตอนนี้นะครับบอกเลยว่าคนมาเยอะมาก แตกต่างกันมากนะครับนะตั้งแต่สมัยแอดมินนะครับหนึ่งอัยราเนี่ยมาที่นี่เมื่อประมาณสิบปีที่ผ่านมานะครับ ผมไปมาที่นี่นี่เกินยี่สิบครั้งนะครับนะแล้วก็ จะมาเจอภาพสมัยก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับนะแล้วก็ไม่ได้ สะดวกสบายเหมือนแบบนี้ด้วยนะครับไม่มีคนเลยนะครับเมื่อก่อนตอนที่ผมมาแรกๆนะครับตอนนี้นี่พัฒนาไปเยอะมากนะผู้คนมากหน้าหลายตาเดินทางมานะครับ ดนตรีไทยหรือดนตรีกัมพูชาแบบนี้นี่นะครับ มีไว้ทำอะไรเขามีเอาไว้แก้บน นะครับบางคนเนี่ยบนบานศาลกล่าวประสบความสำเร็จมาแก้บนนะจะถวายวงดนตรีหนึ่งวงนะ เล่นกี่รอบนะครับบางคนก็เล่นเก้ารอบบางคนก็เล่นยี่สิบรอบนะบางหูแบบ คือแก้บนทั้งวัน นะครับเนี่ยดนตรีมีแบบนี้เลยนะครับดนตรีแบบกัมพูชาเลยนะครับสำหรับคนที่ประสบความสำเร็จแล้วมาแก้บนด้วยดนตรีเป็นดนตรีบรรเลงแบบกัมพูชา original ดั้งเดิมนะครับ แล้วก็เราจะเดินขึ้นไปข้างบนอันนี้ ผมเดินขึ้นไปข้างบนตอนนี้เนี่ยนะครับเป็น ทางขึ้นนะ เป็นปูนแล้วนะครับนะสมัยก่อนตอนที่ผมมานี้ยังเป็นไม้อยู่เลยเป็นไม้บันไดพาดขึ้นนะครับเสร็จแล้วก็มีบันไดปูนครั้งที่หนึ่งแล้วก็ตรงนี้เป็นบันไดปูนครั้งที่สองแล้วนะครับเนี่ยน้องๆทีมงานไปด้วย นะครับคิดดูแล้วกันว่าเดินขึ้น นะ เนี่ยดับโดยรอบโดยรอบนะครับในแต่ละวันเนี่ยไม่รู้คนมาจากไหนมากหน้าหลายตามีทั้งคนกัมพูชาเองนะครับมีทั้งคนต่างชาตินะคนไทยสายมูเตลูก็จะไปกันแบบนี้เลยไปกันเยอะนะ นะครับ พระพุทธรูปปางไสย่าที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นก้อนหินก้อนเดียวที่วางขึ้นเหมือนเสาเฉนียงแล้วก็แกะสลัก ต้องยอมรับนะว่าครับว่าคนโบราณโบราณสมัยก่อนเนี่ยนะเห็นก้อนหินลักษณะอย่างนี้ด้วยความศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา ก็เลยแกะสลักนะก้อนหินก้อนนี้เป็นพระพุทธรูปปางไสย่า นะ แล้วก็ก้อนหินก้อนนี้นี่มัน มันพอดีพอเหมาะพอเจาะเลย นะครับนะที่หันไปทางทิศตะวันตกพอดีหันหันไปทางทิศตะวันตกที่จะไป ขึ้นถ้ำอรางปอเจียวแล้วก็ หันไปทางทิศตะวันตกเป็นทางขึ้น ที่จะไป มเหบรรพตนะครับเนี่ยดูสิครับในแต่ละวันเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนกัมพูชาคนจีนคนมาเลเซียฮ่องกงไต้หวันนะครับก็ยังมีคนต่างชาติเนี่ยอย่างฝรั่งเนี่ยนะครับนะ ฝรั่งก็อยากดูอยากเห็นอยากรู้เหมือนกันนะครับก็มาสักการะมาบูชาเป็นความเชื่อ นะต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่สิ่งมหัศจรรย์ก็คือก้อนหินก้อนเดียวที่สามารถ คนโบราณเนี่ยนะครับเอามาแกะสลักเป็นพระพุทธรูปปางสายย่า แล้วก็อยู่ที่สถานแห่งนี้นะครับอยู่วัดพระองค์ธมมาเนี่ยนะ ไม่รู้กี่ร้อยปีแล้ว จนมีการค้นพบแล้วก็มีการปรับปรุง นะแล้วก็มีการบูรณะขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับจนเรียกศรัทธาผู้คนมากหน้าหลายตา ให้ แห่กันมาที่วัดพระองค์ธมแห่งนี้ในแต่ละวันไม่เคยขาดนะครับ คนจะหมดประมาณบ่ายห้าโมงเย็น นะครับในแต่ละวันนะตั้งแต่เช้าไปเลยนู่นจนถึงห้าโมงเย็นคนถึงจะเริ่มหมด นะครับ นะในแต่ละวันจะเป็นแบบนี้เลย นี่ครับมาคนที่มาแล้วประสบความสำเร็จ เยอะแยะนะครับมาแก้บนในแต่ละวัน ด้านล่างขององค์พระนะครับก็จะเป็นการแกะสลัก นะเป็นบริวารแบบนี้ นะครับเนี่ยเป็นเศียรเป็นรูปแกะสลัก นะครับแบบนี้เลย นะใครที่ไปให้ให้มองดูด้านล่างด้วยนะบางคนไม่ค่อยสังเกตเพราะว่าตอนนี้เขาเอาของไปวางไว้บังอยู่พอสมควรนะ อ่าตู้บริจาคจะเยอะไปหน่อย นะครับแต่ให้สังเกตดูได้เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูดวงครับ
ผมอยู่ที่วัดพระองค์ธมนะครับอันนี้เป็นตำราของกัมพูชานะครับ เคย ดูที่พระองค์เจ๊กพระองค์จอมแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยววันนี้จะพอดีท่านอาจารย์ท่านอยู่ ก็จะ บอกพี่น้องนะครับว่า นี่นะครับเป็นแบบนี้เวลาทำนะครับ
ថ្ងៃសិលថ្ងៃសៅរ៍ថ្ងៃដប់បួនរោចខែដាច់ដាច់បួនហ្នឹងហើយចឹងជាថ្ងៃខែដា ថ្ងៃសិលថ្ងៃឧបោសថណា
ថ្ងៃថ្ងៃសៅរ៍
បានថ្ងៃសៅរ៍បាទថ្ងៃសៅរ៍ថ្ងៃគេដាច់ទៀតណាចឹងថ្ងៃសិលឧបោសថអូល្អណាស់ទៀតនេះបាទល្អខ្លាំងហ្មងណា
ดีมาก
លេខលេខដប់ប្រាំមួយ
บอกผม เบอร์สิบหก
នឹងសអត់ចេះបាទសុំទោសលេខដប់ប្រាំមួយត្រូវត្រង់ព្រះវេស្សន្តរស្ដេចយាងចូលមកនគរវិញគេថានាំរឿងល្អមករឿងសប្បាយចូលមកក្នុងនគរមាននៅក្នុងផ្ទះក្នុងគេហដ្ឋានក្នុងភូមិគ្រឹះរបស់គាត់មានភ្លៀងកែវទាំងប្រាំពីរប្រការតំណាងឲ្យភាពត្រជាក់មកណាបងរតន វត្ថុបាទ កែវបាទ កែវមាសប្រាំពីរប្រការគឺ
แก้ว แก้วประมาณ เจ็ด
សូរកាធ្លាក់ចុះមកដោយបារមីរបស់ព្រះអង្គរុងរឿងដោយបារមីព្រះពោធិសត្វព្រះវេស្សន្តរណាបងមានសិរីសួស្តីល្អណាស់ហង
อ๋อ แปล
ណា
แปลว่าพระวาดพระเวสสันดรกลับวัง
อืม
จานแทนแปลไม่ได้
คือ ก็จะมีสิ่งเรื่องราวดีๆกลับมาคือ
ไม่ดูแก้วเจ็ด ลำซิง
ก็ทรัพย์สมบัติหรือสิ่งดีๆก็จะกลับมาสู่อาจารย์คือ
ពេលនេះបានលេងទីមួយឆ្នាំនេះថ្ងៃជើងលេខរបស់គាត់ទីមួយនាំរឿងល្អសប្បាយសប្បាយសុភមង្គលចូលក្នុងគ្រួសារទីពីរលាភជ័យក៏មកអញ្ចឹងបានទាំងពីរសុភមង្គលក៏មានលុយក៏មានមាសប្រាក់ក៏ មាន
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วโจรจะเข้ามาแล้วเรื่องดีๆจะเข้ามาแล้วเนี่ย
បាន
ดีมากกว่าอาจารย์บอกว่าดีมากเดี๋ยวขอด้วย
ខ្ញុំ ថា ការសៈសូមភ្នំដងរែងមានបារមីជួយថែដែនដីដ៏មានតម្លៃកោះកុងលយក្នុងសមុទ្រទឹកប្រៃអ្នកកុំកលៃប្រពៃនៃជាតិអូជ្រៅកំរាក់ពាក់ព្រំដែនចាស់កុំធ្វើផ្ដេសផ្ដាស់ឲ្យព្រំចាក់ឃ្លាតប៉យប៉ែតសំអ្នកកំណំវិវាទរក្សាធម្មជាតិព្រៃចែកដណ្ដីបៃលិនត្បូងពេជ្រលុះលិចដល់បាតតើលោកយាយចាត់កំពុងធ្វើអ្វីសូមឲ្យដូនពេញបាញ់ចេញរស្មីបំភ្លឺផ្ទៃដីដែនកម្ពុជាគិរីវង្សអើយកុំរត់ចោលស្រែគេពីឪម៉ែត្រូវតែការពារស្រុករមាសហើយស្រុកកំចាយមានរំដួលចន្ទ្រាបាវត្តផិតភ័យវើនសៃតវែងរតនគិរីព្រៃភ្នំជាទីចម្រកសត្វព្រៃមណ្ឌលគិរីអូរាំងអូថ្លៃឧត្តរមានជ័យក្រចេះស្ទឹងត្រែងសូមអីសីមនីដែលជាគ្រូខ្ញុំជួយដាស់អាគមដាស់យន្តកំសែងដាស់លេខអក្រាសីមាកំហែងអឋានកំហែងបាតស្ទឹងសង្កែមនមហាទនសាយស្រឡាយតំរៃបាំងចុកបាំងវៃបាំងទាំងដួងខែមុនបាំងកាយគួចដើមស្រងឯអញ្ជើញគ្រូស្នែលលិនផងសារិកាគ្រូសក់កណ្ដាញ់ទាំងតូចទាំងធំទាំងគ្រូសំណុំគ្រូកងសម្បាគ្រូចិត្តមូលគ្រូស្នូមេបាអរិយអ្នកតាដំឡើងរាសីចយ៉ាងទេវមនុស្សសានំជ័យយោហោតិបរាជតោមីរសេនាអភពតន្តាសមន្តាទេតសយោជានាខន្តីមេតាអធិដ្ឋានាវិទ្យងសេត្វាអ្នកចខុមាភវេ ភវេសង្សរន្តោតពចខំវិសោតយិបរិយាបណាធិសោឋានំហិតាយចសុខាយចពុទ្ធកិច្ចាំងវិសោធេថ្វាបរិទ្យន្តំភនំមហេអាយុវត្តកោសេចក្តីចម្រើនដោយអាយុគណៈវត្តកោសេចក្តីចម្រើនដោយទ្រព្យសិរីវត្តកោសេចក្តីចម្រើនដោយសិរីសួស្តីយសវត្តកោសេចក្តីចម្រើនដោយយសបរិវាពលវត្តកោសេចក្តីចម្រើនដោយកម្លាំងវនវត្តកោក្តីចម្រើនដោយពួរសម្បុរកាយសុខវត្តកោសេចក្តីចម្រើនដោយសុខហោតុសាបទាសូមមានដល់បានសពកាលសពវេលាទឹកមន្តគ្រូមកទៅអើយថ្លៃដូចជាមាសលើកឡើងកវះកំចាត់មាចេញបណ្ដេញមាទៅមេអើយកុំនៅទឹកមន្តគ្រូជាជ័យ
សាធុសាធុ
សូមឲ្យលោកបានសុខចម្រើនវិលទៅវិញលាភជ័យហូរចូលណាទេបាទ គេណាខាងនេះមិនបានបងអត់ទៅនេះទេ
ចាំសេលេខឲ្យមកដាក់ឈ្មោះដាក់ទៅទៅឲ្យដាក់ឈ្មោះកលេនបងធំដាក់ឈ្មោះផង
បាទនេះជាដងទីពីរល្អមកវិញណាទៀតបាទលេខម្ភៃប្រាំបួននៅតែល្អទេទៀតបាទត្រូវត្រង់ព្រះវិភូដោះប្រស្នាព្រះឥន្ទជើងលេខនេះដោយក៏បានបងអត់មានអ្វីត្រូវទាក់ជាមួយនឹងគាត់ទេគឺគាត់ទៅមុខជានិច្ចការងារដែលគាត់ធ្វើឲ្យគឺទៅមុខហើយទៅបាទដោះប្រស្នាព្រះឥន្ទព្រះឥន្ទបូជាសម្ពុតទឹកបានរបស់ស័ក្តិសិទ្ធិ
បានរបស់ ស័ក្តិសិទ្ធិ
បាទស្ដេច ស្ដេចគ្រុឌបូជាផ្កាឈើតំណាងឲ្យបានគេឈ្មោះក្អូបផ្សាយទៅគ្រប់ទិសស្ដេចនាគបូជាកែវមณีមិញបងកែវប្រាំពីរប្រការកែវមณีដែរកែវមณีមានវត្ថុមានតម្លៃដូចជាពេជ្រមាសប្រាក់អញ្ចឹងទៀតដើមមកបាទ
បាទ
បាទស្ដេចនាគបូជាកែវមณีស្ដេចគោរព្យរាជបូជាមកុដគាត់ធ្វើមន្ត្រីតំណាងឲ្យឡើងបុណ្យស័ក្តិឥស្សរិយយសទាយថាល្អណាស់ហងអញ្ចឹងណាទេបាទជើងលេខនាំភាពរុងរឿងមក
มันนำเพียบโรงเรียนមកមានថាដោះប្រស្នា
បាទដោយ ក៏បានមក ដំណើរដែលគាត់
ធម្មតា បាន ការងារ ទៅមុខ
ពោះ បាទបាទសាធុរៀនបងបាទបងជូនពរបងស្មានលេខទូរស័ព្ទ
លោកតាសេសេស៊ី
ใส่
សេស៊ី
ឈ្មោះ
ព្រះអង្គ ធំ
ឈ្មោះ កំណើតប្រជាជាតិហើយ
ភ្នំគូលែនផ្លូវសមុទ្រកណ្ដាល
បងໄວតែ Facebook ក៏ចេញតែឈ្មោះហ្នឹងហើយ
ឈ្មោះនេះ
បាទผมយ៉ាល្អវាបងល្អខ្លាំងទៀតបាទបានលេខមួយ number នេះលេខ
Number one ទៀត
នឹង number នឹង
Number the best
អ ឺ
ល្អ
ល្អ
អូ
ត្រូវត្រង់នាយជនចេញទៅភ្ជួរស្រែ
อืม
កសិករទៅទៀតនាយជនចេញទៅភ្ជួរស្រែប្រពន្ធបានយកបាយទៅជូនប្តីក៏ជួបនឹងព្រះបច្ចេកពុទ្ធកណ្ដាលផ្លូវ
នេះ
ក៏យក
នេះកើត
ចង្ហាន់ដាក់បាតយកអាចំណីប្តីហ្នឹងទៅដាក់បាតលោកណា
អូ
រីអាចបំណះដែលប្តីកំពុងតែភ្ជួរស្រែបានក្លាយកើតជាមាសប្តីភ្ជួរស្រែសពមួយដងមកសឹងថាមកមកពាក់កណ្ដាលជីវិតដែលមិនដែលបានឃើញភាពអស្ចារ្យអញ្ចឹងណា
អឺ
ព្រោះនេះជាហេតុអស្ចារ្យដោយសារតែប្រពន្ធធ្វើជាចំណែករបស់ប្តីព្រោះប្តីមានសិទ្ធិ
อืม
ចឹងទៅអានិសង្សវាទម្លុះដល់ប្តីនោះដែលប្តីមិនដឹងរឿងឯសោះណាបាទអាចបំណះដែលប្តីកំពុងតែភ្ជួរស្រែបានក្លាយកើតជាមាសណារីអាចបំណះដែលប្តីភ្ជួរស្រែបានក្លាយកើតជាមាសស្ដេចតែងតាំងឲ្យជាមហាសេដ្ឋីល្អណាស់អង
อืมใช่
ក្នុងន័យគម្ពីររាសីមួយទៀតចង់និយាយចេះបងខ្ញុំថាបើសិនជាគាត់ទីទីកន្លែងក្រុមហ៊ុនអាជីវកម្មរបស់គាត់ទីកន្លែងតូបហាងរបស់គាត់អាកន្លែងនេះជាកន្លែងមាសកន្លែងប្រាក់មានតែគាត់រកពិភពចំណូលបាននៅក្នុងកន្លែងហ្នឹងឯងណាបង
อืม
មានអត់បាត់បង់តាណាទេបាទផលចំណេញហូរចូលមកបាទបាទអរគុណល្អខ្លាំង
อืมเข้าใจ เข้าใจเลยก็บอกว่าประหนึ่งว่าเป็นกรรมเหมือนเกษตรกร
อืม
ที่เอาข้าวไปให้สามี
อืม
แต่ดันไปเจอพระปัจเจกที่กำลังเดินมาเอาข้าวที่ไปให้สามีนั้นถวายพระพุทธต่อพระปัจเจกต่อข้าวนั้นกลายเป็นเงินเป็นทอง
ทอง
อืม แล้วจบจากนั้นก็คือพระมหากษัตริย์ยกย่องให้เป็นมหาเศรษฐี
อืม
แล้วเงินทรัพย์สมบัตินั้นก็กลายเป็นทองข้าวปลาอาหารนั้นกลายเป็นทองทั้งหมด ประหนึ่งว่าถ้าคุณหมอมีกิจการทำธุรกิจกิจการก็จะเหมือนมีกำไรเยอะแยะมากมาย
សាធុ
ส่วนก็
សាធុ។
ប្តីគាត់នៅសុកសុក។